สาบไปหนึ่งที จะเล่นเหรอ เออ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 นายพลาดแล้วน้อง Execute อ้าว สาบไปหนึ่งที <laughs> ยีนะ ว้าว Execute มาดิ ทีทีก็แรงอยู่นะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไรน้อง พี่มีเคียวน้อง <laughs> ยีน่า ยีน่าอ่าแล้วครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเออร์โรในตำแหน่งออฟเลนนะทุกคนมาครับน้องคนนี้นะคอมเมนต์เข้ามาจาก อี พี ที่แล้วนะทุกคนว่าอยากให้ผมเล่นเออร์โรออฟเลนนะเกมนี้ชนกับยีน่านะทุกคน ผมว่ายังไงก็ไหวนะพก Execute มาด้วยนะทุกคน สาบไปสองทีแล้วเป็นไงล่ะเพื่อน เพื่อนเราไปเวท ไปเวทเลส ผมไปไม่ได้นะถ้าผมไปเขาอาจจะสงสัยนะเพื่อน อ้าวหยานก็ไปเวทเรา มาดิครับมาดิครับมาดิครับมา บุ้มเปิดบัตรครับน้องชาย <laughs> ยีน่าอย่างมั่วเลย สาบไปสองตัว มาครับลุยต่อ <laughs> โดนสาบไปด้วยนะ มาครับน้องชาย มาเราต้องกดยีน่าแบบหนักๆนะทุกคน แล้วก็สาบแบบนี้อีกทีนึง <laughs> ยีน่าเล่นไม่ได้นะโอเคปล่อยยีน่าไปก่อนนะตอนนี้ทำมิ่งมังกรนะทุกคน ต้องรีบลงไปนะเกมนี้ผม solo rank นะทุกคนประมาณห้าดาวนะก่อนต้น ไม่ง่ายเกินไปแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะ อ้าวหยานแม่งลำแล้วว่า โอเคสวย บินแล้วบินแล้ว สาบไปตรงนี้ แล้วผมไป โอ้โหแล้วไม่ได้อะไรเลยฮัลโหล อ้าวยังไม่กลับบ้าน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอบูแล้วกัน เดี๋ยวได้บูมาแล้ว
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมไม่น่ายึกยักเลยนะเมื่อกี้ ไม่งั้นได้หมดเลยทุกคนแต่ว่าผม ต้องระวังหลังให้เพื่อนนะ อืม อย่าอย่าเข้ามาสตันได้ไหม สาบไปหนึ่งที
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ผมกลับเลนดีกว่าเพื่อน เออยีน่าไปหมดแล้วเพื่อน
Can I trust you?
ไหวตอนนี้ยีน่าหายนะ สาบไปหนึ่งที จะเล่นเหรอ เออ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 นายพลาดแล้วน้อง Execute <laughs> โอเค โอเค ข้างล่าง น่าจะไหวนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
รูนอะไรอ่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไปดูหน่อย ขอตั้ง โอ้โห พี่คิวเลน มา เพื่อนเป็นเจาะเกาะนะทุกคน อ้าว สาบไปหนึ่งที <laughs> ยีน่าดักพุ่ม ยีน่าดักพุ่ม อย่างนี้บ้านแตกนะ บ้านแตกนะ ซับก็อยู่ล่าง ยาน ที่ยาน โอเค ยานอยู่ตรงกลาง อย่างนี้ก็บ้านแตกครับน้องชาย แต่บ้านฟรีนะ ขอคลิปเล็กด้วยนะเพื่อน โอเค เคลียร์อีกชุดหนึ่งแล้วก็สลับนะ เอ้ย ไม่ได้ว่าตรงกลาง ฮัลโหล
ฝากดูแลป้อมด้วย
Who am I?
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
โอเค ต้องรีบกลับเลยนะ ยีน่ามันเอา เอาบ้านแน่
An ally has been defeated.
แล้ว โอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อย่างนี้เรียบร้อยแล้วเปล่า ว้าว Execute มาดิ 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 สู้ อือหือ skill สองนิดเดียวทุกคน
กำลังไป
เอากลาง เอากลาง เอากลาง
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อ้าว
An ally has been defeated.
อะไรอ่ะ
An enemy has been defeated.
Execute
You have defeated an enemy.
อืม ได้น้อง สาบหมดครับ หมดดองครับ
Double kill.
ขอ triple หน่อยได้ไหมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เอ๊ะ triple kill ผมไปแล้ว เออ มันยังมาอีกเหรอ น้องชาย คิดดีๆนะ ผมขอเก็บ stack โอ้โห ไม่น่าหิว triple kill เลย อันนี้ผมโยน <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่แม่ อันนี้ไม่นับนะ เพื่อนเอามังกรไม่มีใครดูบ้านนะ เดี๋ยวผมดูเอง
Just this once!
โอเค เพื่อนเราไปปิดแล้ว สาบไม่โดน เฮ้ย เพื่อนเอาสุดว่ะ อืม โอเค แยกย้าย เจเลนครับเฮ้ยได้ดับคีมาแล้วนะ จะรีบขึ้นค้อนใหม่ ไปครับไปครับ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใครจะมาไหมหยานมา โอ้สู้สู้มันสู้มือว่ะ มันสู้มือว่ะ
An enemy has been defeated.
มันยังมาอีกเหรอ กระชิบ ไปชิวน้องชายมาเยอะจัดเลย เฮ้ย คิวเลน ตึงจานไปรัดมาได้ด้วย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวดันให้เพื่อนนะ น่าจะตายโอเค
An enemy has been defeated.
อืม อ้าว โอ้โหรอบนี้ยีน่าไม่ไว้ชีวิตแล้วเว้ย
Ultimate.
โอเคคุ้มป่ะวันนี้เพื่อน
Double kill.
ได้คอมละ รีบขึ้นเคียวเลยนะ
Are you?
สองพันเก้า
I am you. But you're
โอ้ยติดที่ทีก็แรงอยู่นะ
Sorry. Sure.
มาชิวน้องมาชิวน้องกลางแตกนะ อืมสับไม่โดน ขอตึงๆหน่อยผมต้องคัดแนวหลังนะ ไวโอ โอ้โหไม่ เดี๋ยวนะผมโดนอะไรเดี๋ยวผมไม่ได้ดู
Sorry. Can you not get in my way? Just this once! I'll try.
อืม อืมหยาน บุ้ม
An ally has been defeated.
โอ้โห execute ไม่ติดว่ะทุกคนเมื่อกี้
Enemy.
ถ้าติดก็คือน่าจะรอดนะ เฮ้ยคิวเลน solo queue
Enemy has been defeated.
Can I trust you?
สวยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กลางจะต้องไม่แตก
Yes!
นั่นนะ มาสองตัวเหรอน้อง ยีน่าอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อน ขีทีก็แรงอยู่นะ
Get in my way. Just
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อะไรน้องพี่มีเคียว
You have defeated an enemy.
น้อง <laughs> ยีน่า ยีน่ามันเอาจัด พี่มีเคียวน้องพี่มีเคียวน้อง โอ้แต่มันก็แรงอยู่นะ โอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะจานเลยเพื่อน ขอเก็บ stack หน่อยไม่ได้หรอโอเคเก็บ stack ในบ้านก็ได้วะครับ โอ้
You have been defeated.
หายไปเลยเหรอ โอ้โหไม่น่าเล่นในบ้านนะทุกคน <laughs> เออยีน่า ยีน่ามันเอาคืนว่ะทุกคน เปิดมัน สวย เฮ้ยสวยครับคิวเลนมาหมดดงเลยครับอย่างนี้
Ultimate.
สวย
Double kill.
เฮ้ยคิวเลนเกิน ไปป่ะเพื่อนในบ้านเขาน่ะ
Your team has destroyed a tower.
เอารอดด้วย ยีน่า ไปคู่
Your team has destroyed a tower.
มันตายไปสี่ตัวแล้วนี่หว่าอย่างนี้จบบ้านเลยครับ
Shut down.
จัดดาวโอเคมันหมดแล้วนี่
An enemy has been defeated.
ตัวเดียว จบบ้าน โอเคสวยงาม <laughs>
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. Victory!
My turn!
เอ็ม วี พี ว่ะ ให้ผมได้ M เหรอ เล่นกากกันนะยังได้ M โอเคครับ สกอร์รวม ยี่สิบแปดต่อสิบสาม นะทุกคน สกอร์เรา สิบห้า สาม นะ damage เนี่ยทำไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เปอร์เลยนะ แล้วก็ teamfight เนี่ย สี่สิบหก เปอร์ รับ damage สามสิบ เปอร์เลยนะ ส่วนไอเทมก็เกือบ full แล้วทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Errol Offlane นะทุกคน ต้องขอบคุณน้องคนนี้นะที่คอมเมนต์เข้ามานะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้รับชมให้สนุกนะครับผม หรือเพื่อนๆอยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะสนุกนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ